โอเคครับผมคลิปนี้ตัวผมก็จะมาวิ่งงาน EP ที่ 11 นะผม เดี๋ยวก่อนวิ่งงานนี่เดี๋ยวตัวผมก็ ขออนุญาตไปเปลี่ยนรถก่อนนะ คือที่ผมบอกก่อนนะว่าทำไมตัวของผมไม่เปลี่ยนให้เสร็จก่อนแล้วก็ค่อยมาอัดคลิปนะผม ที่ผมเปลี่ยนให้ดูนี่ผมเปลี่ยนให้สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะหรือว่าบางคนลืมนะว่าวิธีทำยังไงนะผม ก็ให้ทำตามผมได้นะหรือว่าเข้าไปดูคลิปย้อนหลังผมได้นะผม ก็ตอนนี้ตัวผมมีอยู่3คันนะเดี๋ยวผมว่าผมจะเอาคันนี้ไปครับผม คือผมบอกก่อนถ้าว่าเปลี่ยนรถนะผมคือถ้าเปลี่ยนคันนะคือถ้าเปลี่ยนจาก วอลโว่มาเป็นสเกเนียนี่ เปลี่ยนเสร็จนี่มันต้องเริ่มเป็นเมืองนี้นะผมนี่ ก็ผมว่าน่าจะมองเห็นนะ ก็เมื่อกี้น่าจะเห็นนะครับว่าตัวเมืองกับที่ว่าผมเล่นนี่มันจะ คนละเมืองกันนะ กับเมืองเมื่อกี้ แต่ผมบอกก่อนนะถ้าล้างรถนี่เดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปล้างรถก่อนนะผม ที่ผมล้างรถนะเพราะว่าผมมันล้างไว้ถ่ายรูปนะผมจะล้างไว้ถ่ายรูปก็คือมันจะได้มองเห็นสกรีนชัดครับผม แต่ถ้าเราขับไปโดนฝนมันก็เปื้อนนะครับผม น่าจะที่ล้างรถแป๊บนะเดี๋ยวตัวผมขออนุญาตไปหาที่ล้างรถก่อนครับ นี่ปั๊มครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับ ผมลืมครับว่ามัน ที่ล้างมันอยู่ตรงไหนแป๊บนึงครับผม น่าจะอยู่นี้ครับผมเมื่อกี้ที่ว่าผมตัวผมมันก็เลี้ยวผิดนะเมื่อกี้ เมืองแต่ละเมืองนี่ที่ล้างมันจะอยู่กัน ถามผมว่ามันอยู่เหมือนกันไหมมัน จะไม่เหมือนกันนะ คือบางที่ก็อยู่บางเมืองก็มีนะผมที่ล้างบางเมืองมันก็ไม่มีนะผม ส่วนวิธีล้างนะก็ให้เราก็ขับไปที่ช่องที่สีเขียวนะเดี๋ยว มันจะบอกว่าให้เราจอด แล้วก็มันจะมีตารางขึ้นมาครับ นี่ครับ เดี๋ยวมันจะล้างให้เองนะผม นี่ดูได้นะตอนนี้เปื้อนอยู่ก็คือก่อนล้างนะผม แต่ถ้าว่าเราโดนฝนนี่มันตัวเราก็เปื้อนหลาน มันก็เปื้อนอีกเพราะว่า ถ้าวิ่งโดนฝนนะ แต่ถ้าเราวิ่งแล้ว บางครั้งผมวิ่งงานเนี่ยนะบาง EP ฝนก็ไม่ตกครับบาง EP ก็ตก 2-3 รอบนะ นี่นะที่ว่าตัวของผมเลือกไอตัวล้อมันจะเป็นล้อเวลนะผมหรือว่าล้ออลูมิเนียมนะผม หรือว่าล้อเลดก็คือว่ามันจะเป็นเวลนะผมล้อ มันต้องสตาร์ทเครื่องก่อนนะผม ก่อนที่ว่าจะวิ่งได้นะผมนี่ครับ ก็ผมว่าน่าจะมองเห็นอยู่นะเพราะว่านี่ครับตัวผมล้างแล้วนะ รถนะ จากนั้นตัวเราก็ไปรับงานต่อครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาต ดูค่าความเสียหายของตัวรถก่อนนะ ตรงนี้นะตรงนี้มันจะมีที่ล้างรถที่ซ่อมรถแล้วก็ที่นอนครับผม ถามผมว่าถ้าเราวิ่งแล้วเราไม่นอนนี่ได้ไหมได้ครับ แต่หนึ่ง ถ้าเราวิ่งกลางคืนนี่ถ้าเราไม่นอนนี่มันจะขับยากนะผม หรือผมบอกก่อนนะถ้าเราเพิ่งนอนแล้วมันมืดนี่ตัวสมมติว่าเรานอนแล้วตัวเราไปนอนต่อได้ไหม ถ้าเรานอนครบ8 ชั่วโมงแล้วนี่ตัวเราจะนอนต่อไม่ได้นะครับถ้าเรานอนได้คือต้องให้หลอดมันต่ำลงมาหรือว่า ตัวเรามันต้องวิ่งงานไปก่อนนะครับคือเราวิ่งงานให้เราว่วงนะจากพอเราว่วงแล้วก็ตัวเราไปนอนได้นะผม ก็เหมือนกับสมมุตินะสมมุติว่าน้ำมันเต็มถังแล้วตัวเราก็สามารถใส่เพิ่มได้ไหมไอ้นั้นคือมันก็ใส่ไม่ได้นะผมคือมันก็ใส่ได้เฉพาะ ถังที่เขาให้มานะผม คือตัวของผมเปรียบเทียบ ให้ฟังนะ สำหรับการนอนนะ มันก็เหมือนกับน้ำมันเนี่ยสมมุติว่าน้ำมันคันนี้ได้100 ลิตรไปเนี่ย ตัวเราเติมเต็มแล้ว100 ลิตร ตัว สมมุติว่าเราเติมเสร็จ แล้วตัวเราจะเติมเพิ่มอีกเลยได้ไหมมันก็เติมไม่ได้ครับตัวเราต้องวิ่งงาน ให้น้ำมันลดก่อนนะคือลดยังไงคือจากที่100 ลิตรก็ให้มันลดเหลือ98 ลิตร หรือว่าเหลืออยู่90 ลิตรไปเนี่ยตัว เราก็สามารถ เติมเพิ่มได้ครับผม เลยครับผม น่าจะอยู่ซ้ายมือครับผมถ้าว่าผมเลี้ยวผิดหรือผมขับผิดทางผมขออภัยนะ ไอ้นี้คือตัวของผมที่ว่าผมเอารถไปล้างไปอะไรก่อนเพราะว่าผมถ่ายรูปนี่รูปจะได้สวยนะผมปกคลิปนะ นี่ครับเมืองครับผม หรือว่าของที่เราวิ่งนะผม อันนี้เป็นหัวรถไฟนะหัวรถไฟเนี่ยผมก็วิ่งมา 2-3 คลิปแล้วนะผม35 ตันไอ้รถไฟนี้ก็ประมาณ128 ตันนะผม ไอ้นี้เป็นหางสั้นนะผม ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตวิ่งหางสั้น ให้ดูนะผมตัวผมจำไม่ได้นะว่าหางสั้นนี่ตัวของผมเคยวิ่งยังครับผม ที่ว่าผมอัดคลิปนะ นี่ครับผมเห็นไหมหางสั้นนะผมเป็นตู้หางสั้นครับ นี่ครับถอยก็คือถอยหลังเสียบนะผม เดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บนึงครับผม คือขออนุญาตถ่ายรูปไปทำปกคลิปก่อน ถามผมว่าทำไมตัวผมต้องมาถ่ายด้วยเพราะว่าผมถ่ายไว้ทำปกคลิปอ่ะ ก็คือปกคลิปอ่ะมันจะได้รู้ว่าคลิปนี้เป็นคลิปอะไรนะผมแล้วก็คนดู คือจากคนที่เขาจะดูหน่อยว่าเป็นคลิปอะไร เขาก็ดูอยู่แค่ปกคลิปก็เขารู้แล้วครับว่าเป็นคลิปอะไรมันก็แล้วแต่คนนะบางคนนี่ คลิปรถหัวลากแต่เอาปกคลิปรถบัสมาลงมาเนี่ยก็คือเอามา ปกคลิปในตัวเราเปลี่ยนได้นะ คือตัวคลิปกับปกนี่จะเอา ปกมาคนละอย่างก็ได้ ก็เหมือนสมมตินะว่าผมเอาหัวลากมาวิ่งใช่ไหมแต่ว่า เวลาผมปกคลิปผมเอาเป็น คลิปผมเอาเป็นรูปรถ มอไซค์หรือเอาเป็นรูปรถกระบะมาเป็นทำมาเป็นรูปปกคลิปครับผม อันนั้นคือผมบอกสำหรับคนที่ ยังไม่รู้นะว่าสามารถเปลี่ยนปกได้ครับผม บางคนว่าทำไมตัวผมเล่นแล้วตัวกับผมต้องมาถ่ายรูปด้วย ผมถ่ายไว้ทำปกคลิปครับผม หรือบางทีผมก็ถ่ายเก็บไว้ไปลงในเพจในกลุ่มนะผม บางคนเขาว่า ขอดูรถของเพื่อนๆหน่อยก็เนี่ยตัวผมก็เอารูปไปให้เขาดูนะผม คันนี้นี่มันก็เป็นโฉมใหม่นะผม ถ้าเป็นโฉมเก่านี่มันจะคนละแบบนะตัวรถนะ ผมถ่ายไว้ก่อนนะเดี๋ยวตัวผมค่อยไปเลือกเอาครับว่าเอารูปไหน โอเคครับผมขออนุญาตวิ่งงานนะผม คือตู้สั้นนี่มันดีอย่างครับ วงเลี้ยวมันน้อยครับผมแล้วก็น้ำหนัก อันมันก็แล้วแต่ตู้ด้วย บางตู้สั้นแต่ว่า รถหนักนะคือบางตู้นี่ของจะเต็มตู้นะผม คือถ้าของเยอะนี่น้ำหนักเยอะพอน้ำหนักเยอะนี่การวิ่งมัน จะช้าครับผม ส่วนเข็มไมล์หรือว่าวัดรอบนี่มันจะปรับได้3อย่างนะผม แต่ของผมนี่ใช้อันที่2นะ มันจะมี1 มันจะมี1 2 3นะผม ถ้าอันที่3นี่ผมว่าน่าจะ มันจะบัง มันจะ คือถ้าว่าอันใหญ่นี้ผมว่ามันจะลด ตัวรถบางคันนะ ตัว รถบางคันนี่มันจะ บังจอหรือว่าบัง GPS นะผม แล้วก็ไอ้ มันก็แล้วแต่คนบางคนเขาก็ใช้อันเล็กครับผมบางคนก็ใช้อันใหญ่นะ สำหรับผมนี่ตัวของผมนะถ้าวิ่งงานนี่ตัวของผมใช้อันนี้แต่ถ้าถ่ายรูปนั่นตัว ของผมตัวผมมันก็ใช้ อันนี้เพราะว่าสีมันจะจางๆครับผม นี่ครับตัวของผมถ่ายรูป ตัวของผมใช้อันเล็กเมื่อกี้นะ ส่วนอันใหญ่นั้นตัวผมมันจะ ไม่ได้ใช้นะผม มันก็มีเลือกให้เราเลือก3แบบนะแต่ถ้าตอนวิ่งนี่ตัวของผมก็ใช้อันนี้ครับ คือรถแต่ละคันกระจกการมองนี่มันก็แล้วแต่มันก็แล้วแต่คันนะ บางคันนี่เวลาเขาดูกระจกบางคันเขาจะดูบางคันก็มีทั้งกระจกบน กระจกล่างนะ กระจกมองหลังนะ แต่คันนี้กระจกมองข้าง ด้านล่างนี่มันจะมองง่ายกว่านะผมถ้าอันเบอร์นูน มันเล็กครับแต่ว่าความถนัดความชอบแต่ละคนมันก็จะไม่เหมือนกัน ส่วนตู้หางเบานี่รถมันจะเบานะผมคือรถมันจะความเร็วมันจะเร็วนะผม แต่ผมแนะนำอย่าขับเกิน120ครับผมถ้าว่าขับเกิน120นี่เวลาเบรกมันจะเบรกไม่อยู่นะผม หรือว่าบางคันรถจะสายครับผม แล้วแต่ เรานะว่าตัวเราตั้งพวงมาลัยไว้อ่อนหรือว่าแข็งครับผม ก็ดูได้นะผมของผมเกมบัสหรือว่าเกมหัวลากนี่ตัวของผมก็เล่นเหมือนกันนะก็คือผมก็ใช้แบบโยกเหมือนกัน ส่วนเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้ครับผมคือเกียร์ให้มันเปลี่ยนให้เองนะผม นี่นะส่วนที่เขียวๆขวามือนี่อันนี้มันจะเป็นที่เราจอดนอนนะ สำหรับคนขับง่วงนอนนะแต่ของผมตอนนี้ค่ามันก็มีอยู่ครึ่งหลอดครับผม ผมแนะนำถ้าเราวิ่งตามหลังคันหน้านะครับตัวเราก็ต้องทิ้งห่างหน่อย คือเดี๋ยวผมทำให้ดูนะผม ถ้าเราจี้จนว่าตัวเราไปถึงท้ายนะครับนี่ ถ้าเราขับคันนี้นะถ้าว่าคันหน้าเบรกปั๊บนี่เราก็ชนเลยครับผม เพราะว่าตัวเราก็เบรกไม่อยู่นะผม วิธีที่ว่าปล่อยให้เราห่างยังไงคือตัวเราก็ยกคันเร่งนะผมหรือว่าตัวเราก็แตะเบรกครับมันจะคือรถข้างหน้าจะทิ้งห่างนะผม คือเนี่ยก็ทิ้งห่างไว้นี่ครับคือทิ้งห่างไว้ประมาณผมนะ หรือว่ามันนั้นจะขับแซงก็ได้ครับ เรื่องการแซงนะมัน ก็ขึ้นอยู่กับเรานะว่าตัวเราจะแซงซ้ายหรือแซงขวานะผม แต่ปกตินี่ถ้าเป็นเกมหัวลากนะ เขาจะต้องแซงซ้ายมือนะผม แต่ผมขับมันถามผมว่าส่วนมากผมแซงไหมก็บางครั้งนะ บางครั้งก็แซงซ้ายบางครั้งก็แซงขวาครับ บางครั้งก็ขับตามเขา คือตามยังไงก็คือขับต่อท้ายเขา ส่วนมากนะที่ว่าผมเห็นรถที่เขาแซงส่วนมากจะเป็นรถเก๋งครับผม รถเก๋งหรือว่า เป็น รถเล็กนะผม คือถ้ารถบรรทุกหรือรถหัวลากนี่ผมไม่เห็นนะว่าที่ว่าจะขับแซง หรือมีก็ ผมก็ไม่ทราบนะแต่ว่าที่ว่าผมเล่นอยู่ผมไม่เห็นนะ ที่รถหัวลากจะขึ้นแซงกันนะ หรือมีหรือว่าผมเห็นแล้วก็ถ้าว่าผมจำไม่ได้ก็ตัวผมขอไปด้วยนะ เห็นไหมครับส่วนมากจะเป็นรถเล็กนะ นี่ครับเห็นไหมซ้ายมือจะเป็นรถตู้ครับผมที่ว่าขึ้นแซงไป นี่ครับปั๊มน้ำมันนี่ ผมว่าผมจะขออนุญาต ผ่านก่อนนะผมเพราะว่าน้ำมันก็มีอยู่ ค่าความง่วงก็ยังมีอยู่ครับเดี๋ยวค่อยไปจอดนอนค่อยไปจอดเติม น้ำมัน ถ้าเราไม่นอนนี่ จะขับต่อได้ไหมก็ขับได้ครับแต่คนขับจะง่วงนอนครับแล้ว ก็คือคล้ายๆกับคนขับน่าจะมืดคือเหมือนกับจอจะมืดไปนะแล้วก็จะมีเสียงด้วยครับคือเสียงง่วงนอน ถ้าทางโล่งนี่ตัวเรา ขับได้นะครับ120 103หรือว่ามันก็แล้วแต่ ของที่เราลากมาด้วยครับยิ่งเราลากเบานี่ ความเร็วรถมันจะเร็วนะผมถ้าเราลากของหนักมานี่ บางครั้งนี่มันก็ขับได้ไม่เกิน100นะผมมันก็แล้วแต่ของที่เราลากด้วย มันก็แล้วแต่คันด้วยครับว่าคันนี้ รอบที่ว่าวิ่งรอบที่ว่าวิ่งทางไกลๆนี่รอบ บางคัน ยิ่งที่เราขับทางไกลๆหรือตัวเรา กดแช่ไว้นะผม นี่ครับเห็นไหม ผมบอกเลยนะครับถ้าว่าเราขับมาเร็วๆนี่เราจะเบรกไม่อยู่นะผม ถึงผมบอกนะครับว่าให้เรา ห่างเพราะอะไรนะผมที่ผมพูดนะที่เราผมบอกให้ทิ้งห่างนะผม นั่นถ้าว่าตัวเราขับไอ้จี้ตูมาเลยนี่อยู่ๆปะนั้นตัวเราก็ชนก็เลยครับผม มันก็มีบางคันนะ รถเก๋งนะบางคันก็ ขับแซงแล้วก็หักเข้ามาแล้วก็มาจอดเลยนะ หรือบางคันขับอยู่เหมือนกับตัว เราขับต่อท้ายเขานะ ขับอยู่บางทีรถก็อยู่ๆเขาก็จอดเลยครับผม นี่ครับก็คือจอดเวลาเราขับเราก็ทิ้งห่างหน่อยถ้าแบบนี้นี่ตัวเราก็สามารถหักหลบได้นะผมเราหักหลบแล้วเราไปเบี่ยงชนไอ้อื่นก็ได้อยู่แต่ถ้าเราไม่หักเบี่ยงหรือว่าเราเบรกเลยนี่น่าจะเบรกไม่อยู่ครับผม ที่ถามผมว่าทำไมผมอัดคลิปแล้วทำไมตัวผมต้องเปิดไมค์พูดด้วยครับถ้าว่าผมอัดเฉยๆผมนั่งเงียบ เฉยๆนี่เดี๋ยวก็ว่าผมไม่บอกว่ามันทำยังไงเป็นโน้นแบบนี้ ที่เปิดไมค์นี่บางทีตัวผมจะพูดเทคนิคของการขับก็อย่างเช่นว่าให้ขับที่ห่างมาเนี่ย หรือคนไหนรีบก็ขับแซงเลยครับผมแต่ผมก็ขับอยู่แบบนี้เลยครับผม ส่วนมากนะ ส่วนมากของผมมันถ้าบัวลากเนี่ยผมขับอยู่ประมาณ100นะครับ มากสุดก็120 130ไอ้นั้นก็คือมากแล้วครับผม ที่ว่าแช่นะคือที่ว่าตัวผมขับยาวๆขับแช่นะ ก็ตัวเราก็สามารถล็อกได้นะว่าเราจะขับสมมติว่าเราจะขับ100ยาวๆเราก็เหยียบคันเร่งให้ถึง100ก่อนแล้วก็ตัวเราก็สามารถ กดล็อกได้ครับล็อกให้ความเร็วมัน คงที่นะ คือตัวรถผมว่ารถแต่ละยี่ห้อนี่เสียงผมว่า น่าจะไม่เหมือนกันนะคือเสียง เครื่องเสียงท่อนะ หรือว่าเหมือนกันหรือว่าเหมือนกันตัวผมก็ขอไปนะผมแต่ว่าตัวผมพูดผิดนะเหมือนกับรถ โฉมใหม่โฉมเก่าอะ ผมไม่รู้นะว่าเครื่องมันเหมือนกันไหมก็คือเหมือนกับเครื่องเหมือนกันแต่ว่าเปลี่ยนแต่ รูปทรงนะผม รูปก็คือตัวรูปทรงรถอ่ะก็คือจะเปลี่ยนแต่ภายนอกอ่ะแต่เครื่องก็ใช้เครื่องเหมือนกันหรือว่าเปลี่ยนก็คือหรือว่าเปลี่ยนทั้งหมดเลย รถบางคันรถบางยี่ห้อนี่ก็ใช้อะไรเดียวกันนะเหมือนกับโฉมใหม่โฉมเก่า บางคันก็เปลี่ยนแต่ ด้านหน้าบางคันก็เปลี่ยนทั้งคันเลยนะผมคือเปลี่ยนทั้งช่วงล่างเปลี่ยนทั้งเครื่องเปลี่ยนทั้ง ภายนอกภายในนะผม บางรุ่นก็เปลี่ยนแต่ ด้านหน้ารถ ก็คือตัวช่วงล่างเลยก็ยังใช้ของรุ่นเก่านะผม ก็เหมือน iPad นะผม ที่ว่า ถ้าว่าผมพูดผิดก็ผมขอไปหน่อยเหมือนกับ iPad นี่มันจะมีสองไอ้รูชาร์จมันจะมีสองอย่างนะผม อันแบนใหญ่เลยนะกับว่าอันเล็กอะอันสายชาร์จแบนเล็กนะผม คืออันแบนอันเล็กนะผม หรือว่า iPad หรือ iPod นะผมมันตัวผมก็ไม่รู้นะว่า iPod นี่ถ้าว่าผมพูดผิดผมขอไปนะผมน่าจะเป็น เครื่องเล่นเพลงไหมครับผม iPod นะ หรือว่าเป็นตัวจับก็ถ้าว่าผมพูดผิดผมขออภัยนะผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะผมบอกก่อนนะ Android เนี่ย ผมใช้โทรศัพท์ผมก็ใช้ระบบ Android นะผม ถ้าระบบ iPhone นั้นตัวของผมจะใช้ไม่เป็นนะผม คือถ้าแต่ผมมาใช้ได้ไหมตัวผมใช้ได้ครับแต่ว่าผมก็ ไม่ชอบครับผมแล้ว คือของตัวของ iPhone นะ บางคนนั่นก็ชอบ iPhone ครับพวก Android พวก Samsung ไอ้ Oppo อะไรนี่บางคนเขา จะไม่ใช้ครับผม หรือเหมือนรถพวกนี้บางคนก็ใช้ Benz BM Porsche ใช้พวก รถอื่นนะผม บางคนก็พวกวีโก้ดีแม็กนี่บางคนเขาไม่ชอบครับเขาชอบ ฟอร์ดชอบมิตซูชอบรถอื่นนะผม ผมแนะนำอีกอย่างนะถ้ารถเกมนี้ผมแนะนำให้วิ่ง ชิด ตัวผมบอกก่อนนะ ให้วิ่งชิดซ้ายนะผม อย่าไปวิ่งเลนถ้าว่ามันมีเลน2เลน3เลนนะผมแนะนำให้วิ่งชิดซ้ายครับผม ถ้าวิ่งชิด คือถ้าว่าวิ่ง ถ้าว่าวิ่งตรงกลางหรือว่าวิ่งชิดขวา นี่ก็เดี๋ยวรถซ้ายเขาจะแซงคือว่าเขาจะแซงทางซ้ายนะ ส่วนกระจกซ้ายตอนนี้ตัวเรามองตัวเรามองไม่เห็นนะ กระจกซ้ายเห็นไหมครับว่าตอนนี้ก็จะมีเรียบร้อยครับผม นี่ครับที่เขาบอกว่าเวลาขับรถนี่ห้ามไปมองไอ้อื่นนะผมคือห้ามไปมองไอ้ตรงกระโทรศัพท์หรือว่ามองไอ้พวกอื่นนะผมเห็นไหมเพราะว่าเมื่อกี้ผม หันไปมองกระจกด้าน ขวามือนะผมโทษนะครับเมื่อกี้ตัวของผมพูดผิด ไอ้ เรื่องที่ว่า ให้ไปขับเลน ให้ไปขับชิดไอ้ซ้ายนะผมเมื่อกี้อันตัวของผมพูดผิดนะ คือเมื่อกี้อันตัวของผมจะพูดว่า ให้ไปขับชิดขวาครับแต่ว่าเมื่อกี้ตัวของผมพูดผิดเมื่อกี้ ก็ เดี๋ยวผมขออนุญาตใหม่นะผม ก็คือผมบอกว่าเวลาขับนี่ ให้ไปขับ ชิดขวามือเรานะก็คือขวามือของตัวจอ ถ้าเราไปขับ ชิดซ้ายมือหรือว่าชิดขวางที่คนขับอยู่นี่ ก็ถ้าว่าขับ ทางนี้นะเหมือนกับขับชิดซ้ายนี่เวลารถเขาแซงเขาจะแซงทางขวามือ แต่ขวามือ กระจกมองหลังเราจะมอง ไม่เห็นว่าตอนนี้รถแซงมาไหม นี่เห็นไหมคือถ้าว่าผมบอกก่อนนะถ้าเราเลน ตัวเราไว้ก็วิ่งเลนไหนนี่ก็ รถเก๋งหรือว่ารถในเกมนี่เขาจะแซง ไป อีกเลนนะครับเหมือนกับตัวเราขับเลนขวาใช่ไหมเวลารถแซงเขาจะแซงซ้ายครับ ถ้าว่าเราวิ่งมานะแต่ถ้าเราจอดนี่บางคันก็ผมเห็นนะบางคันตัวของผมจอดชิดขวาบางคันก็จะแซงขวาคือจะขับขึ้น ฟุตบาทเลย โอเคครับ คือผมบอกว่าให้ขับชิดขวานะ อย่าไปขับชิด ด้านซ้ายนี่ครับก็คือนี่นะครับซ้ายมือ นี่ซ้ายมือเรานี่อันนี้ก็คือซ้ายนะผม แต่ผมแนะนำเวลาขับให้ขับ ชิดทางขวามือครับผม ก็อย่าไปขับชิดซ้ายมือถ้าชิดซ้ายมือนี่คือถ้าเราขับชิดขวานี่เวลารถที่แซงซ้ายตัวเรามองเห็นนะครับนี่เห็นนะตอนนี้ก็มีรถเก๋งจะแซงครับเห็นไหมครับ ก็ตัวเราจะมองเห็นอยู่ ถ้าแมปไหนหรือเมืองไหนที่ว่าผมมาแล้วหรือว่าผมมาซ้ำผมขออภัยนะผม เพราะถ้าว่าผมเปลี่ยนถ้าว่าผมเปลี่ยนรถใหม่นะ ถ้าว่าผมเปลี่ยนรถใหม่นี่ พอเปลี่ยนใหม่ปั๊บนี่พอว่าเราเริ่มเกมนี่มันจะต้องกลับไปที่เมืองเดิมนะ เมืองเดิมหรือว่าแมปเดิมนะผม นี่นะผมบอกเลยเวลาผมเล่นในส่วนมากโทรศัพท์ ผมจะไม่ได้ชาร์จนะผม เพราะว่าผม ก็ไม่ได้ชาร์จแบตจะหมดเมื่อกี้มันเตือนนะครับว่าแบตเหลือ 20% นะครับ ก็เนี่ยเดี๋ยวผมว่าผมส่งงานก่อนแล้วตัวของผมค่อยไปชาร์จครับ ยกเว้นว่าแบตเตือนจะหมดไอ้นั้นเดี๋ยวตัวของผมก็ ค่อยเสียบมาแต่ถ้าแบตยังพออยู่ผมก็ขับไปก่อน ก็น่าจะพอครับเนี่ยที่ส่งของอยู่ซ้ายมือครับผม ผมขออนุญาตย้อน ขับย้อนไหมนะคือขับย้อนทางครับผมก็คือขับย้อนสอนนะ นี่ครับตอนนี้ก็ถึงแล้วครับผม คำไหนที่ว่าผมพูดผิดก็ผมขออภัยด้วยนะผมก็คือ นี่ครับตอนนี้ก็วิ่งงานเสร็จแล้วนะผม เห็นไหมครับคลิปนี้นะคลิปนี้ตอนที่ว่าผมวิ่งงานตอนนี้คลิปนี้ฝนมันก็ไม่ตกนะผม บางคลิปนี่วิ่งงานอยู่ฝนตก 2-3 รอบนะผม นี่นะผมบอกก่อนคือรถเราจะเปื้อนตอนที่ฝนตกนะถ้าว่ารถฝนไม่ตกนี่รถจะ อาจจะไม่เปื้อนนะผม ความเปื้อนนี่ผมว่าถ้าฝนตกแล้วตัวเราขับนี่จะเปื้อนแต่ถ้าเราจอดเฉยๆนี่เหมือนกับตอนฝนตกนี่ ผมว่ามันจะเปื้อนเหมือนกันนะแต่เปื้อนมากเปื้อนน้อยนี่ตัวผมจำไม่ได้นะแต่ว่าจอดเฉยๆตอนที่ฝนตกอ่ะ โอเคครับคลิปนี้ก็ผมขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้นะก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผม